สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ
ประทับใจครับ
ประทับใจค่ะ
โอเคเลยครับ โอเคดีครับ
รู้สึกประทับใจในการบริการในครั้งนี้นะครับ
น้องแจ็คเขาบริการดีครับ
ดีครับ คุณแจ็คดูแลดี
น่ารักมากบริการดีค่ะ ประทับใจ
โอเคครับประทับใจมากครับน้องแจ็คเนี่ย
เหมือนเด็กเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย
เป็นไงบ้างครับพี่ปาน
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด มาเลยครับน้องแจ็คแป๊บเดียวจัดให้แต่งรถลูกค้ารถตัวเองครับผมขอบคุณมากครับ
วันนี้แจ็คแป๊บเดียวมาเอาใจพ่อบ้านแม่บ้านสายครอบครัวนะครับ ที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งสำหรับรุ่น Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะครับ รับไปเลยเมื่อออกรถกับแจ็คแป๊บเดียวส่วนลดสูงสุด 200,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นรถ test drive นะครับ เป็นรถ test drive ที่ไมล์เนี่ยหลักพันพันนิดๆเท่านั้นเป็นหลักพันที่น้อยมากๆ กับความคุ้มค่าที่ได้มาในคนที่สนใจจะออกรถครอบครัวเนาะครับคันนี้เป็น Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,580,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่แจ็คไม่ขายขายเพียง 1,380,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารถครอบครัวคันนี้มันตอบโจทย์และคุ้มค่ายังไงนะครับสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งคันนี้ แน่นอนไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟ LED นะครับ ที่สำคัญครับมีไฟช่วยส่องแสงขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยด้วย จะเป็นไฟตัดหมอกที่ติดให้นะครับหักพวงมาลัยด้านซ้าย ไฟตัดหมอกติดให้หักพวงมาลัยด้านขวา ไฟด้านขวาติดให้นะครับ มาพร้อมกับออปชั่นช่วยเหลือ แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เยอะมากๆในรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศา แล้วก็ระบบช่วยเตือนกันชนด้านหน้าและถอยหลัง ถ้าข้างหลังเนี่ยเราถอยหลังอยู่ มีอะไรมาขวางเนี่ยเราใช้ความเร็วไม่เกิน 12 รถเบรกให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถ้าข้างหน้าใช้ความเร็วไม่เกิน 50 รถก็เบรกให้เองอัตโนมัติ มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control Stop and Go ถึงขั้นจุดหยุดนิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนิดนึง ด้านข้างรุ่นนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กขอบ 20 จากโรงงาน และเป็นสีดำสปอร์ตแบบคันนี้เลยนะครับ ภายในนะครับ ภายในก็ นี่ครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย แล้วก็มีโหมดการขับขี่ในรุ่นนี้ให้ทั้งหมด 4 โหมดนะครับ มาพร้อมกับแท่นชาร์จไร้สายนะครับ Apple CarPlay Android Auto ก็มีให้นะครับ พูดไปยังนะ ไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ และที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวที่ยังไม่ตัดออปชันด้วย เป็นไงครับ ไม่ตัดออปชันคืออะไรนะครับ ฝาท้ายเตะเปิดครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันเตะเปิดได้ไงเพียงกุญแจอยู่ที่มือหรือว่าอยู่ที่ตัวก็ได้นะครับ เตะ เป็นไงครับ ลูกค้าหลาย ๆ คนถามหาอยู่ และที่สำคัญครับ ตัวนี้เป็นยูโร 4 นะครับ ไม่ต้องเติมน้ำยา AdBlue นะครับ แล้วก็รถมีจำนวนจำกัดด้วย มีแค่ 2 คันเท่านั้นสำหรับรุ่น Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจสีเทาดำแบบนี้นะครับ นี่อย่ามาดูนิดนึงครับ ว่าไม่มีน้ำยา AdBlue ให้เติมจริง ๆ นะครับ เป็นไงนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดจุกๆไปเลย 200,000 บาท หรือว่าน้องพี่อยากได้ชุดแต่งจัดเต็มทรงสุลต่านแจ็คจัดให้ได้ไหมจัดให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นล้อโช้คเบรกเดี๋ยวมาคุยกันครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับติดต่อหาแจ็คได้ที่เบอร์ 094-402-4441 ครับแต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเองบายแจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ